สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้กะมาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเล็ก-พาแซ่บ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดผัดเผ็ดนกนะครับผม ผัดเผ็ดนกกระทาแซ่บๆ นะครับพี่น้อง มามาครับผม เฮามาเริ่มกันเลย ตัวนี้เป็นเครื่องนะครับ เฮาหั่นไว้แล้ว มีพริกแห้งนะครับ แล้วก็หอมหัวใหญ่นะครับผม มีพริกไทยนะครับ มีตะไคร้นะครับผม จะใส่ในครกนะครับ เฮาจะตำนะครับตัวนี้ ฮะ
เอาแต่ตัวเทิงอันเขียงนี่นะ
แล้วเฮาก็จะมาสับนกนะครับ ใครทำอะไร สับนก นกนี่เฮาจะสับละเอียดเลยนะครับ เอาแบบละเอียด นกสี่โต หลายขนาดเลยนะครับ หลายขนาดเลย เฮาจะทอดนกก่อนนะครับผม ทอดนกให้กรอบก่อนนะครับ
บ่ลงบ่
เฮาค่อยสิเอาเครื่องลงนะครับ ทอดนกแล้วก็เอาเครื่องลงนะครับ
สู้เครื่องจักหน่อย
ถ่านอ่อน เราเติมถ่านเข้าไป เฮาสิทอดให้นกกรอบก่อนนะครับ เฮาค่อยสิใส่เครื่องที่เฮาตำไว้นะครับ ลงไปนะครับ ตามลงไปเพื่อจะไปผัดให้หอมนะครับ ก่อนสิไปหน้ามาหลัง จะหนึ่งผลงานเพลงครับผม เอา เฮาทอดนกสุกแล้วเนาะครับ บัดนี้เฮาก็จะมาใส่เครื่องนะครับ ที่เฮาตำลงไปเลยนะครับ เฮาจะผัดให้เข้ากันนะครับ ให้เครื่องกับนกเข้ากัน แล้วก็พริกแกงนะครับ ตัวนี้เป็นพริกแกงใต้นะครับ สีเหลือง ประมาณ 1 ช้อนนะครับ เราจะผัดไปเรื่อยๆ นะครับ บัดนี้ให้หอมเข้ากัน หอมมากเลยครับ หอมจริงๆ ขวดเขียวนะครับ 40 เฮาใส่จักหน่อยนะครับ ดับคาว สูตรบ่าวเล็ก-พาแซ่บ
ไฟไม่ลุกเลยพี่ หมายถึงว่าใส่เข้าไปอะ แล้วแบบไฟลุกฟู่งั้น
อันนี้มันไม่ได้ใส่ในไฟ มันใส่ในกระทะเนาะ
จริงเหรอ
มันจะลุกได้ยังไง ไฟอยู่ข้างล่าง
ผักบุ้งไฟแดงงั้นอะ สมมุติอะว่าใส่เข้าไป
ไฟมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้น
ใส่อีกมันพอได้นะ เดี๋ยว เอาแล้ว
พอเฮาผัดเครื่องกับนกเข้ากันแล้วนะครับ เราก็จะใส่ ขิงนะครับผม ใส่ขิง แล้วก็มีพริกซอยนะครับ ตัวนี้เป็นพริกใหญ่นะครับ ก็มีพริกไทยนะครับผม เพิ่มความจืดจาดนะครับ พริกไทยสด เราจะเติมน้ำจักหน่อยนะครับ เติมน้ำจักหน่อย เติมน้ำล้างครกนะครับ เพราะว่าบ่ให้ ก้นกระทะไหม้นะครับ น้ำล้างครกนะครับ เราหยอดลงจักหน่อยนะครับ บ่พอเราเติมอีกนะครับ เติมอีก เพิ่มสีสันแล้วก็ ดับคาวนะครับผม ประมาณนี้นะครับ
อืม
สูตรบ่าวเล็กของแท้นะครับนี่ ลองไปเฮ็ดตามเลยนะครับ บ่าวเล็กเฮ็ดกับข้าวนี่สุดยอดนะครับ ถ้าอาหารแบบนี้นะครับ อาหารป่าๆแบบนี้
ปรุงเลยบ่
ก็สิให้สาวอึ่งปรุงเลยนะครับบัดนี้ เพราะว่ากะสุกทุกอย่างแล้วนะครับ ปรุงเลย ซอสหอยนะครับผม นั่นแหละ ซอสหอยลงไป ฝาเขียวนะครับผม นิดหน่อยเด้อ เพราะว่าเราใส่เกลือแล้ว นิดเดียวนะครับ เพราะว่า ตอนทอดนกเราใส่เกลือแล้วนะครับ เราใส่น้ำปลานิดเดียวนะครับ น้ำตาลนิดนึงเพื่อความกลมกล่อมนะครับ แล้วก็ผงนัวนะครับผม ผงนัวกับพ่อใหญ่สู้นี่คนละอย่างนะครับ ผงนัวก็ต่างหาก พ่อใหญ่สู้ก็ต่างหากนะครับ แล้วเราก็จะผัดให้แห้งเนาะครับ บัดนี้ผู้ใดบ่มักแห้งก็บ่ต้องเอาแห้งนะครับ ผู้ใดมักแบบนี้คือว่ากินกับข้าวเจ้านะครับผม เราก็สิปล่อยไว้เรื่อยๆนะครับ ผัดไปเรื่อย ผัดให้แห้ง ตัวนี้บ่าวเล็กสิเอาสูตรแห้งนะครับ เราก็ค่อยคนไปเรื่อยนะครับผม อันนี้จะเอาสูตรแห้งนะครับ สำหรับมื้อนี้ ผู้ใดมักแบบคลุกคลิกนะครับ ก็ปรุงแล้วก็ใส่ใบกะเพรากินได้เลยนะครับผม แต่ว่าบ่าวเล็กขอผัดอีกจักหน่อยนะครับ
เพราใบยี่หร่า
ใบกะเพราใบยี่หร่านะครับผม ช่วงนี้เราก็จะเร่งไฟแฮงนะครับ เร่งไฟแฮงนิดนึง เพื่อว่าจะให้แห้งนะครับ ให้ผัดเฮาแห้ง ข้าวเจ้าพร้อมบ่มัน น้ำลายไหลเลยนะครับผม
ซิมเบิ่งนัวบ่
นัวพอดีเลยนะครับ พอดีกินกับข้าว เอาซ้อนใหม่ คุณซ้อนคุณตัก สุกเบิดทุกอย่างเนาะครับ วันนี้ได้ที่แล้ว เราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปนะครับผม ใส่ใบกะเพราก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับนี่ ข้าวเจ้าเราก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ พาข้าวฟ้าล้างแล้วบ่เทิง
ล้างแล้ว
พาข้าวฟ้ามาวาง เอาเคียงไว้นี่ พาข้าวฟ้ามาวางเลย หอมใบยี่หร่าแฮงนะครับ ใบยี่หร่ากับใบกะเพรานะครับ สุดยอดคักอีหลี บัดนี้เราก็จะมากินกันเลยนะครับ บัดนี้ กินคาเตาฮ้อนๆนะครับผม มาเด้อครับ สู่คู่สู่คนบัดนี้